ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตาเซี่ยเฉียว ตอนที่ 651 จะต้องถึงตาย แม่นางต่งเกิดมาอย่างดีทั้งเนื้อทั้งตัวของนางเต็มไปด้วยกลิ่นไอของความฉลาดและมีไหวพริบ ดวงตาสุกใสพลังจิตเข้มแข็งเป็นดวงชะตาของคนที่ร่ำรวยเพียงแต่แม่นางผู้นี้มีใบหน้าออกสีแดงมีเคราะห์เรื่องคู่ครองและเคราะห์เรื่องคู่ครองนี้มีทั้งดีและร้ายตอนนี้ เซี่ยเฉียวนับนิ้วคำนวณ เซี่ยเฉียวไม่รู้8อักษรของหญิงสาวผู้นี้จึงได้แต่ทำนายโดยอาศัยสถานการณ์ปัจจุบันเวลาสถานที่และดวงชะตาของผู้ชายมาคำนวณร่วมกัน จากนั้นแววตาของนางก็หม่นแสงลง ไม่ค่อยดีแม้ว่าจะมีตัวแปรอยู่บ้างแต่คราวนี้ก็ยากที่จะจัดการหากนางเอาแต่หมกมุ่นไม่เข้าใจก็จะต้องถึงตายอย่างแน่นอน เซี่ยเฉียวขมวดคิ้วมุ่นนางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็หยิบเย็นแผ่นหนึ่งออกมาก่อนจะส่งให้หญิงสาวเจ้าเก็บเย็นนี้ไว้มันจะช่วยเรื่องคู่ครอง เซี่ยเฉียวโกหกอย่างไร้ยางอาย เย็นนี้มีไว้ชำระจิตใจต่างหาก เนื่องจากผู้หญิงที่มีใจส่วนมากแล้วจะคิดแต่เรื่องดีๆของอีกฝ่ายโดยไม่มีเหตุผล ความรักของผู้หญิงบางครั้งมาจากจินตนาการของตนเองเกินกว่าครึ่งทั้งที่ผู้ชายยังไม่ได้ทำอะไรเลย สมองผู้หญิงก็มักที่จะจินตนาการแต่งเติมเสริมบทละครไปว่าทั้งสองรักกันปานจะกลืนกินไปแล้วและจะหลงไหลงมงายได้ง่ายขึ้น หากมีเย็นนี้อยู่ในมือแล้วมันจะทำให้พลังงานรอบด้านดีขึ้นทำให้คนมีสติมากขึ้นและคิดอะไรได้ดีขึ้นมันจะได้ไม่กลายเป็นความหลงไหลที่ดื้อรั้นเพียงเพราะความชอบเพียงเล็กน้อยของตนเอง แม่นางต่งดูประหม่าเล็กน้อย นางเหลือบมองเซี่ยผิงกังก่อนจะเก็บมันไป หยวนหลิงอินรู้สึกเหมือนตนเองถูกละเลย เซี่ยเฉียวรู้สึกได้ถึงสายตาของนางจากนั้นนางก็เอ่ยโดยที่สีหน้าไม่เปลี่ยนเจ้าต้องการดูโหงวเฮ้งหรือไม่ หยวนหลิงอินดูไร้เดียงสาและนางก็พยักหน้าอย่างที่อธิบายไม่ถูก เจ้าการแต่งงานครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไป เจ้ามีโหงวเฮ้งของคนที่เป็นภรรยาเอกต่อไปก็จะได้แต่งเป็นภรรยาเอกของคนอื่นอีกอย่าง เซี่ยเฉียวมองให้ละเอียดขึ้นเจ้าจะได้สามีที่ดีและมีลูกหลานที่ดี เจ้าอาจจะได้แต่งกับคนที่มีฐานะต่ำกว่าและต้องอดทนไปสัก20 ปีก่อนจะรุ่งเรืองหลังจากนั้น แม่นางหยวนผู้นี้มีตำแหน่งอินถังที่ดี นางจะสามารถช่วยสามีดูแลครอบครัวและสร้างกิจการได้ ใบหน้าสว่างสดใสอมชมพูฝ่ามือเรียวแดงระเรื่อในตางดงามซ่อนพลังอยู่ภายในนางจะได้ลูกที่มีความสามารถสอบได้ตำแหน่งดีๆแต่คิ้วของนางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครึ่งแรกของชีวิตจะครุขระเล็กน้อย ดวงตาของหยวนหลิงอินเป็นประกายขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินเช่นนั้นท่านบอกว่าข้าจะได้เป็นบ้านใหญ่หรือ นางคงไม่โง่พอที่จะคิดว่าตนเองจะได้เป็นชายาเอกขององค์ชายสี่หลังจากที่นางกลับบ้านไปแล้วคนที่บ้านนางจะต้องเป็นฝ่ายบอกเลิกการแต่งงานก่อนแน่ๆถึงอย่างไรนางก็ถูกคนจับตัวไปแล้วชื่อเสียงด่างพร้อยแต่หลังจากที่ล้มเลิกการแต่งงานไปแล้ว หยวนหลิงอินยังคงมีความคาดหวังบางอย่าง นางไม่ได้รู้สึกอะไรกับองค์ชายสี่แค่เคยเห็นหน้ากันครั้งเดียวเท่านั้น พอเมิ่งกุ้ยเฟยในวังเลือกนางคนในบ้านนางก็เลยตอบตกลงโดยไม่ได้ถามความคิดเห็นของนางสักคำ แต่ในใจของนางนั้นอยากที่จะเป็นฮูหยินภรรยาเอกมากกว่าต่อให้เป็นขุนนางตำแหน่งเล็กๆก็ไม่เป็นไรขอแค่นางได้ดูแลปกครองคนในบ้านเองก็ดีกว่าอะไรทั้งนั้นแล้ว แม้ว่าตำแหน่งพระชายารองจะฟังดูดีแค่ไหนแต่ก็เป็นแค่อนุภรรยาของราชวงศ์เท่านั้น หยวนหลิงอินรู้สึกประหม่า แต่ไม่นางก็กล้าเปิดเผยความคิดของตนเองออกมาง่ายๆหากคนอื่นล่วงรู้เข้าก็จะไม่ดี เซี่ยเฉียวมองไปยังหยวนหลิงอินแล้วยิ้มการแต่งงานของเจ้าค่อนข้างจะรีบร้อนจะต้องเห็นผลลัพธ์ในเวลา3 เดือนนี้ล่ะ3 เดือนหยวนหลิงอินยิ้มออกมาอย่างผิดหวังเล็กน้อย นางเข้าใจแล้ว ที่รีบร้อนเช่นนี้จะต้องเป็นเพราะท่านพ่อของนางกลัวว่าจะต้องอับอายขายหน้าดังนั้นหลังจากที่ยกเลิกการแต่งงานไปแล้วเขาจะต้องจัดการให้นางแต่งงานออกเรือนไปทันที และเมื่อรีบเร่งเช่นนี้ ตัวเลือกสามีของนางคงจะไม่ได้ดีมากนักหรอก เขาจะต้องเป็นคนที่ตระกูลหยวนสามารถข่มได้และไม่สามารถที่จะปฏิเสธหรือต่อต้านอะไรได้ต่อหน้าตระกูลหยวนด้วย หยวนหลิงอินถอนหายใจ เซี่ยเฉียวเห็นท่าทางครุ่นคิดของคนทั้งสองก็รู้สึกโล่งใจถึงอย่างไรความคิดที่อยากจะตายของทั้งคู่ก็หายไปแล้วในที่สุด ตอนที่652รุ่งไปด้วยกัน ทั้งสองคนจัดเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยอยู่ในห้องนั้นหลังจากผ่านไปสักพักก็พากันเดินออกไป วันนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นการเอาชีวิตรอดจากความตายจริงๆหากใต้เท้าเซี่ยและใต้เท้าโจมาช้ากว่านี้อีกก้าวเดียวพวกนางทั้งสองก็มีแต่ต้องตายจริงๆเท่านั้นเพื่อให้มันจบไป ปรมาจารย์โม่รอยแผลบนใบหน้าของพวกข้ามองไม่ออกจริงๆหรือหยวนหลิงอินถามอย่างระแวดระวัง เซี่ยเฉียวพยักหน้าฝีมือของข้าดีมากอยู่แล้ว ในตะกร้าไม้ไผ่ของนางมีของที่ใช้สำหรับแต่งหน้า ตอนนี้ได้เอามาใช้ประโยชน์พอดีไม่เพียงเท่านั้นภายในนั้นยังมีเข็มกับได้อีกด้วยแม้แต่เสื้อผ้าที่ขาดของทั้งสองก็เย็บเรียบร้อยแล้วขอแค่ไม่มองให้ดีๆก็จะไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไร พวกนางรู้สึกสบายใจขึ้นหน่อยเมื่อได้พูดคุยกับปรมาจารย์โม่ท่านนี้ ยืดอกเชิดหน้าจะกลัวอะไรเซี่ยเฉียวขมวดคิ้วเล็กน้อยประเดี๋ยวพอเข้าเมืองแล้วให้พวกเจ้าพยายามเดินสักรอบ มองตรงไปข้างหน้าอย่างมั่นใจอย่าได้ทำตัวเหมือนกวางที่ตื่นตกใจอย่างนั้น ใครเห็นเข้าเขาจะคิดอะไรไปมากมาย หากพาพวกนางส่งกลับจวนอย่างลับๆข้างนอกก็คงลือกันไปทั่ว ทั้งสองพยักหน้าอย่างว่าง่าย ยังมีอีกอย่างเซี่ยเฉียวมองหยวนหลิงอินในเมื่อข้ารับปากมารดาของเจ้าไว้ว่าจะช่วยเจ้าข้าก็ต้องสั่งสอนอะไรเจ้าหน่อยเจ้ากลับไปแล้วก็ควรที่จะคิดให้ดีๆว่าตนเองไปล่วงเกินใครเข้าในจวนมีใครที่รู้บ้างว่าเจ้าจะไปที่โรงทอผ้า จะต้องถามเรื่องพวกนี้ออกมาให้รู้ชัด หยวนหลิงอินได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าอย่างเคร่งขรึม นางไม่เข้าใจจริงๆว่าตนเองทำผิดอะไรจึงได้ถูกคนทำร้ายเช่นนี้ ทันใดนั้นเท้าของต่งอีอาวินกลับหยุดชะงักไปอย่างกระทันหัน เป็นอะไรหรือหยวนหลิงอินถามนางอย่างเป็นห่วงเป็นใย ต่งอีหวินลังเลเล็กน้อยนางคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยข้าจู่ๆข้าก็นึกขึ้นมาได้ว่าพี่สาวข้าเป็นคนบอกพวกเราเรื่องที่โรงทอผ้าจะปล่อยผ้าต่วนชนิดใหม่ออกมา เจ้าคงไม่คิดว่าพี่สาวของเจ้าจะทำเรื่องนี้หรอกนะหยวนหลิงอินถามด้วยเสียงกระซิบกระซาบแต่ทำไมเล่า ก่อนหน้านี้ตอนที่ข้าไปที่บ้านเจ้าพี่หญิงตงก็ยังใจดีกับข้ามากนี่ อีกอย่างเจ้า ก็เป็นน้องสาวแท้ๆของนางนะหากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าและชื่อเสียงของเจ้าไม่ดี นางเองก็จะแย่เหมือนกัน จะรุ่งหรือจะร่วงก็ต้องเกี่ยวพันตามกันไปด้วยนี่ แต่พี่หญิงใหญ่ของข้าเคยบอกด้วยว่าผ้านั้นไม่เหมาะกับข้า เพราะมันโดดเด่นสะดุดตาเกินไป แต่เจ้า จะเป็นชายารองขององค์ชายสี่ดังนั้นมันจึงเหมาะกับเจ้ามากกว่าคำพูดพวกนี้นางพูดขึ้นภายหลัง เพียงแต่เวลานี้นางอดคิดมากไม่ได้จริงๆส่วนหยวนหลิงอินที่ได้ยินกลับหน้าซีดไปทันที ไม่มากเกินไปใช่ไหม เพราะนางจะเป็นชายารองขององค์ชายสี่ก็เลยต้องการจะกำจัดนางหรือ แต่องค์ชายสี่เป็นเชื้อพระวงศ์ผู้สูงศักดิ์ต่อไปเขาก็คงจะมีเพียงพระชายาเอกเพียงคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วและถึงแม้จะไม่ใช่นางก็ยังมีคนอื่นอีกนี่ บางทีข้าอาจจะคิดมากไปเอง ปล่อยให้ทางการตรวจสอบดูดีกว่าหลังจากที่พวกเรากลับบ้านไปแล้ว ท่านพ่อท่านแม่ก็คงจะออกหน้าทวงความยุติธรรมให้เราคิดมากไปก็เปล่าประโยชน์ต่ออีเหวินพ่นลมหายใจพยายามปรับสภาพจิตใจที่ตื่นตระหนกของตนเองให้มั่นคง ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรที่นางหมดความเชื่อถือในตัวพี่หญิงใหญ่ของนางจริงๆเมื่อเกิดเรื่องทำนองนี้ขึ้น นางจึงสงสัยพี่สาวของนางเป็นคนแรกอย่างช่วยไม่ได้ เรื่องนี้ทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดและโศกเศร้า พวกนางทั้งสองเป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันนะ สีหน้าของทั้งสองหม่นเศร้า พวกนางขึ้นรถม้าเพื่อเดินทางกลับด้วยกัน หลังจากเข้าเมืองแล้วทั้งสองก็ไม่ลืมทำตามคำพูดของปรมาจารย์โม่พวกนางแวะร้านผงทาแก้มที่ดีที่สุดในเมืองหลวงเพื่อซื้อของมาสองอย่าง ข่าวเรื่องที่หญิงสูงศักดิ์ในเมืองหลวงสองคนหายตัวลือกันไปตั้งนานแล้ว เมื่อทั้งสองปรากฏตัวขึ้นเช่นนี้ก็พอจะรักษาชื่อเสียงเอาไว้ได้บ้างอย่างไรก็ตามเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นจริงๆเด็กสาวสองคนนี้ก็คงจะตายไปนานแล้วพวกนางจะมาเดินซื้อของอย่างอิสระเช่นนี้ได้อย่างไร ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่653ความปรารถนา หากว่ากันตามเหตุผลแล้วในสถานการณ์เช่นนี้จะต้องถือว่าหยวนหลิงอินและคุณหนูรองตระกูลต่งไม่เป็นอะไรแล้วจึงจะถูก อย่างไรก็ตามเช้าวันรุ่งขึ้นที่นอกเมืองมีใครคนหนึ่งเสียชีวิตจากการเมาสุรา ระหว่างการชันสูตรพลิกศพเจ้าหน้าที่กลับพบปิ่นปักผมและผ้าเช็ดหน้าอยู่ในอ้อมอกของเขาผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นไม่ใช่ของที่คนทั่วไปจะสามารถหาซื้อได้และก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวออกไปว่ามันเป็นของคุณหนูตระกูลหยวนผู้นั้น มีคนบอกว่าสิ่งที่แม่นางตระกูลหยวนปักผมออกจากบ้านในวันนั้นเหมือนกับของที่พบบนตัวศพนี้ไม่มีผิด นอกจากนี้ยังมีข่าวลืออีกว่าหลังจากที่แม่นางตระกูลหยวนกลับไปเมื่อวาน นางก็ร้องไห้หนักมากไม่แน่นางอาจสูญเสียความบริสุทธิ์ไปแล้วจริงก็ได้ ข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรุนแรงจนทั้งสองครอบครัวที่กำลังโล่งใจในทีแรกรู้สึกจนปัญญาไปแล้วในเวลานี้ เรื่องที่ลูกสาวของตนเองหายตัวไปเป็นเรื่องจริงแล้วพวกเขาจะห้ามปากคนอื่นไม่ให้พูดได้อย่างไร นานอันโหรีบเข้าวังไปรับผิดและยกเลิกการแต่งงานทันที ฮ่องเต้ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด นานอันโหเองก็นับว่าเป็นคนที่มีความสามารถฮ่องเต้เองก็ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ที่เขาจะเกี่ยวดองกับองค์ชายสี่ตามเจตนาของเขาแล้วในเมื่อตำแหน่งชายารองนี้เป็นแค่อนุภรรยาก็ควรจะเลือกคนที่มีฐานะต่ำหน่อยจะดีกว่า นานอันโหไม่ใช่คนที่จะทำลายลูกสาวตนเองบัดนี้เมื่อมีข่าวลือแพร่สะพัดอยู่ข้างนอกเขาเองก็เจ็บปวดใจนัก หลังจากที่เขากลับบ้านไปแล้วก็ให้ฮูหยินครุ่นคิดว่าจะสามารถหาบ้านดีๆให้ลูกสาวคนโตของเขาแต่งออกไปอย่างรวดเร็วได้บ้างหรือไม่ ทางที่ดีที่สุดก็ควรจะแต่งออกไปอยู่ที่อื่นมิฉะนั้นหากนางอยู่แต่ในเมืองหลวงนี่แล้วได้ยินคำพูดเหลวไหลไร้สาระพวกนี้เข้าหญิงสาวดีๆคนหนึ่งก็อาจจะต้องทุกข์ทรมานจนเสียสติไปเลยก็ได้ หลังจากที่ฮูหยินของจวนโหครุ่นคิดอย่างละเอียดรอบคอบนางก็นึกขึ้นมาได้ว่าสายรองของครอบครัวฝั่งบิดามารดานางมีลูกหลานผู้ชายที่ดีๆอยู่ไม่น้อย ครอบครัวฝั่งบิดามารดานางไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงและค่อนข้างอยู่ห่างไกลออกไปจะต้องไม่ได้รับผลกระทบจากข่าวลือพวกนี้แน่ แน่นอนว่าแม้ว่านางจะไม่ค่อยอยากให้หลานชายของตนเองแต่งกับลูกสาวที่เกิดจากอนุภรรยาแต่หลานชายสายรองพวกนั้นก็ไม่ค่อยจะมีอนาคตเท่าไรนักอย่างมาก็แค่พอทำมาหากินเลี้ยงชีพได้เท่านั้น หยวนหลิงอินเองก็รับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของคนในครอบครัว เป็นไปไม่ได้ที่จะนางจะไม่รู้สึกโศกเศร้า แต่เมื่อนึกถึงคำพูดของปรมาจารย์โม่ในใจนางก็ยังพอมีความหวังอยู่บ้าง นางจึงตอบตกลงแต่โดยดี แน่นอนว่านางยังไม่ลืมที่จะไปที่หอส่องชะตาเพื่อขอบคุณปรมาจารย์โม่และมารดาผู้ให้กำเนิดของนาง ท่านปรมาจารย์ที่ข้าอยู่เคียงข้างลูกสาวมาหลายปีนี้ก็มีเพียงสิ่งเดียวที่ปรารถนา นั่นคือขอให้นางปลอดภัยและมีความสุข ในเมื่อตอนนี้ท่านบอกว่าต่อไปนางจะมีความสุข ข้าก็สบายใจแล้ว แต่ข้ายังอดไม่ได้ที่จะขอให้ท่านช่วยสืบให้ข้าหน่อยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำร้ายลูกสาวของข้า วิญญาณตนนั้นยังอ่อนแอมากจนถึงขนาดที่ดวงวิญญาณของนางนั้นดูน่าเกลียดกว่าแต่ก่อนมาก วิญญาณยังไม่แตกสลายไปก็นับว่านางโชคดีแล้ว ยิ่งนางไม่ใช่วิญญาณไร้กาจที่มีจิตยึดมั่นถือมั่นอะไรมากมายแต่กลับกล้าเข้าไปในสำนักศึกษาช่างเป็นพวกไม่กลัวอะไรเลยจริงๆสืบคดีเซี่ยเฉียวถอนหายใจข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ข้าจะรับผิดชอบแค่บอกผลลัพธ์เจ้าเท่านั้น ส่วนเรื่องการแก้แค้นก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ อีกฝ่ายหนึ่งเก็บความลับได้ดีมากคนของศาลาว่าการวิ่งวุ่นจนขาแทบหักอยู่ก็ยังหาตัวโจรพวกนั้นไม่พบ ที่พบเพียงคนเดียวก็ตายไปเสียแล้ว แค่รู้ตัวคนทำก็ได้ให้ลูกสาวของข้ารู้ตัวเอาไว้จะได้ป้องกันตัวเองได้ก็พอวิญญาณเอ่ยอีก ในฐานะแม่นางพยายามอย่างเต็มที่แล้วเพื่อปกป้องลูกสาวของตนเอง เซี่ยเฉียวจึงไม่สามารถปฏิเสธความปรารถนาเช่นนี้ได้ เมื่อหยวนหลิงอินได้ยินปรมาจารย์พูดกับอากาศว่างเปล่าหัวใจของนางก็รู้สึกหวาดหวั่นแต่นางยังอดทนต่อความกลัวก่อนจะเอ่ยถามว่าท่านปรมาจารย์ใช่ท่านแม่ของเจ้าหรือไม่ แค่ตอนที่ไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยเช่นนี้เท่านั้นที่นางจะกล้าเรียกนางว่าท่านแม่ไม่ใช่ท่านน้า เป็นนาง ข้าเป็นคนเก็บวิญญาณมารดาของเจ้าไว้เมื่อสวดให้นางแล้วต่อไปข้าก็จะส่งนางไปเกิดใหม่ความปรารถนาเดียวของนางตอนนี้คือช่วยเจ้าหาตัวคนร้าย หยวนหลิงอินรู้สึกซาบซึ้งอ่อนไหวจนในตาแดงก่ำเดิมทีเซี่ยเฉียวคิดที่จะไปทำเองแต่เมื่อคิดว่าการที่เจ้าเสวียนจิ่งได้สะสมบุญไว้บ้างก็เป็นเรื่องที่ดี นางจึงไปส่งข่าวที่ศาลตัดสินคดีก่อนอย่างทำตัวไม่ค่อยถูก ตอนที่654ไม่เกิดไม่ตายผู้วิเศษโม่ โชคดีที่เจ้าเสวียนจิ่งค่อนข้างว่องไวไม่ปล่อยให้นางรอนานเกินไป ก่อนหน้านี้ข้าบอกเจ้าแล้วใช่หรือไม่ว่าจะช่วยเจ้าแก้ปัญหาพลังปราณรั่วไหลนี้วันนี้มีงานมาแล้ว เจ้าอยากจะไปกับข้าหรือเปล่าเซี่ยเฉียวยืดอกเงยหน้าเอ่ยขึ้นอย่างสบายๆตกลงเจ้าเสวียนจิ่งตอบอย่างเป็นธรรมชาติ เพียงแต่เมื่อเขาได้ยินนางพูดคำว่าพลังปราณรั่วไหลนี้ก็รู้สึกแปลกๆพาคนไปน้อยหน่อยเซี่ยเฉียวครุ่นคิดเล็กน้อยเป็นงานเล็กๆไม่ต้องใช้คนมาก หากคนเยอะนางจะประมา ตกลงเจ้าเสวียนจิ่งยังคงว่าง่ายอย่างยิ่ง เขาพาโจเว่ยจงไปเพียงคนเดียวเท่านั้น โจเว่ยจงผู้นี้เรียกได้ว่าเป็นเงาของรัชทายาทไปไหนเขาก็ตามไปด้วยทุกที่ แม้ว่าหลายปีมานี้รัชทายาทจะยังไม่แต่งงานแต่ก็ไม่มีข่าวลือเหลวไหลระหว่างเขากับโจเว่ยจงออกมาเลย ความคิดของคนบนโลกนี้ช่างเรียบง่ายจริงๆหลังจากที่เซี่ยเฉียวและรัชทายาทมีการมั่นหมายกันแล้ว นางก็ไม่สามารถมองโหงวเฮ้งของรัชทายาทได้อย่างชัดเจนอีกแล้วกระทั่งบางคนที่เกี่ยวข้องกับรัชทายาทนางก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนัก กล่าวอีกในหนึ่งก็คือเมื่อพลังของพวกนางเข้ากันได้แล้ว จึงเป็นการยากที่จะใช้สายตาอย่างคนภายนอกมาคำนวณดวงชะตาของคนกันเอง แน่นอนว่านั่นยกเว้นเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญนางแค่จะมองรายละเอียดบางอย่างได้ไม่ชัดเจนเท่านั้นเอง เรื่องที่ท่านจะทำเกี่ยวข้องกับแม่นางจากจวนหนานอันโหเจ้าเสวียนจิงเอ่ยถาม เซี่ยเฉียวพยักหน้าพบกันพระมีวาสนาเมื่อช่วยคนแล้วก็ต้องช่วยให้สุดส่งพระก็ต้องส่งให้ถึงชมพูทวีป เจ้าเป็นคนเล่าเรียนทางเต๋าแต่เอาแต่พูดคำพระไม่กลัวฝาโลงศพของบุรพาจารย์จะเปิดขึ้นมาบ้างหรือไงเจ้าเสวียนจิงหัวเราะฮือหึ บุรพาจารย์ที่เขาหมายถึงไม่ได้หมายถึงฝ่ายหลีซื่อเหยียนนี้หรอก บนหลุมศพของบุรพาจารย์ข้าปกคลุมไปด้วยควันเขียวจนแทบจะขอบคุณข้าไม่ทันแล้ว สีหน้าของเซี่ยเฉียวยังแสดงความภูมิใจเล็กน้อย เมื่อ18 ปีที่แล้ววสุยเย่ดำเนินการต่อไปไม่ได้ต้องปิดไปแล้ว ดังนั้นโม่หลิงจืออาจารย์ของนางจึงได้ออกพเนจรไปทั่วจนถูกโจรจับตัวไปต่อมาภายหลังก็เป็นท่านพ่อที่เป็นโจรของนางนี่แหละที่ให้เงินเขาไปก้อนหนึ่งเพื่อให้ช่วยเลี้ยงดูเด็กและเปิดวัดสุยเย่ขึ้นมาใหม่แต่ไม่นานนักเงินก็หมดไปอีก ต่อมาก็เป็นนางที่อายุยังน้อยนี่แหละที่ใช้ร่างกายป่วยๆทำให้วัดสุยเย่ยืนหยัดต่อไปได้ ไม่ง่ายเลยจริงๆในช่วงปีแรกๆนางเรียนรู้การทำนายดวงชะตาไปพลางกินยาไปพลางยากที่จะบอกได้ว่านางจะเป็นลมไปเมื่อไหร่ บางครั้งตอนที่นางกินข้าวเพราะรีบกินเกินไปก็จะหายใจไม่ออกต้องนอนลงไป สถานการณ์เช่นนี้อาจเกิดขึ้นได้วันละ10 ครั้ง8 ครั้ง ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละของนางวัดสุยเย่จึงได้มีคนมาเยือนมากมาย ในเมื่อเป็นการสะสมบุญ พวกเราจะเรียกแม่นางเซี่ยมาด้วยดีหรือไม่หญิงสาวผู้นั้นสุขภาพไม่ค่อยดีไม่แน่การทำเรื่องดีๆก็อาจจะทำให้นางดีขึ้นได้บ้างจู่ๆเจ้าเสวียนจิงก็เอ่ยขึ้น เซี่ยเฉียวชะงักไปทันทีไม่ต้อง ทำไมเล่าเจ้าเสวียนจิงถามไปตามสถานการณ์ หญิงสาวผู้นั้นขี้ขลาดข้ากลัวว่านางจะตกใจเซี่ยเฉียวเอ่ยหน้าด้านๆรถม้าโยกไปมาในเวลาไม่นานมันก็ออกจากเมืองไปยังสถานที่ที่คนร้ายบังเอิญตกลงไปในน้ำและเสียชีวิต แม่นางเซี่ยเคยขุดศพในป่ามาแล้ว นางไม่ใช่คนขี้ขลาด พูดไปแล้ว นิสัยของศิษย์พี่ก็คล้ายกับแม่นางเซี่ยมากหากไม่ใช่ว่าต่างวัยกัน แล้วบอกว่าเป็นคนคนเดียวกันข้าก็เชื่อเจ้าเสวียนจิ่งไม่ลืมที่จะหยอกล้อนาง เซี่ยเฉียวหันกลับมาแล้วขึงตาใส่เขาทันทีข้าสูงส่งลึกลับกว่าเด็กคนนั้นมากอย่างมากนางก็เป็นแค่ครึ่งเซียนที่แต่ข้าไม่เหมือนกัน พอพูดจบเซี่ยเฉียวก็ค้นตะกร้าไม้ไผ่แล้วหยิบธงทำนายดวงชะตาออกมาให้เจ้าเสวียนจิ่งดูเจ้าดูสิบนนั้นเขียนไว้ว่าอย่างไร เจ้าเสวียนจิ่งแทบจะตาบอดเพราะแสงจากตัวอักษรสีทองตัวใหญ่ที่ปักอยู่บนธงนั้น ชั่วขณะนั้นความทรงจำของโจเว่ยจงได้ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ในเวลานั้นสิ่งที่เขาเห็นว่าเขียนอยู่บนธงก็คือเที่ยงตรงแม่นยำเซี่ยครึ่งเซียน แต่ของคนตรงหน้านี้เขียนว่าไม่เกิดไม่ตายผู้วิเศษโม่ ตอนที่655เงินของข้า โจเว่ยจงเองก็เรียนหนังสือมาไม่น้อยเขารู้ว่าไม่เกิดไม่ตายนี้หมายความว่าอะไร ปรมาจารย์โม่คนนี้บอกว่าตนเองเป็นผู้วิเศษที่มองเห็นทั้งชีวิตและความตาย นั้นย่อมเก่งกาจกว่าคำว่าเที่ยงตรงแม่นยำของแม่นางเซี่ยครึ่งเซียนมากนัก ปรมาจารย์พวกท่าน คนจากวัดสุยเย่จะต้องพกของพวกนี้ยามออกจากไปไหนมาไหนตลอดเลยหรือโจเว่ยจงอดชี้ไปที่ธงผืนนั้นแล้วถามออกมาไม่ได้ เซี่ยเฉียวเก็บธงกลับมาอย่างรวดเร็วและระมัดระวังมันเป็นป้ายร้านบางครั้งก็ต้องเอาไปด้วย ยังสามารถใช้หลอกคนได้เหมือนกัน หากเขาไม่ได้เห็นความสามารถของอาและหลานทั้งสองที่มาจากวัดสุยเย่กับตาตัวเองมาแล้ว โจเว่ยจงจะต้องคิดว่าคนที่มาจากวัดเต๋าแห่งนั้นจะต้องเป็นพวกต้มตุ๋นหลอกลวงกันหมดอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าศิษย์พี่จะทำเงินได้ไม่น้อยเลย แม้กระทั่งป้ายร้านก็ยังสามารถใช้ได้ทองปักได้เจ้าเสวียนจิงพูดด้วยน้ำเสียงอิจฉาแม้แต่กระดิ่งที่ข้อมือนี้ก็ยังทำมาจากทองคำแท้เหมือนของแม่นางเซี่ยเลย เซี่ยเฉียวหดมือและคอของนางทันทีก่อนจะเอ่ยเหลวไหลไปเรื่อยของนี้ที่วัดแจกจ่ายให้เหมือนกันทุกคน ศิษย์ที่วัดต่างก็มีทั้งนั้นเอาไว้ขับไล่วิญญาณ เจ้าเสวียนจิงหลุดหัวเราะ คนที่สามารถไหลไปเรื่อยบนโลกใบนี้ไม่มีใครเก่งเกินเซี่ยเฉียว ศิษย์พี่พบอะไรที่ผิดปกติแล้วหรือเจ้าเสวียนจิงไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับการเปิดเผยตัวตนของนาง เมื่อเห็นนางใช้เข็มทิศมองไปรอบๆด้วยท่าทางจริงจังเขาจึงถามขึ้นด้วยความใส่ใจ ยังไม่เจอหรอก คนส่วนใหญ่หลังจากที่ตายไปแล้วหากไม่ลงไปประโลกก็จะอยู่ตรงจุดที่พวกเขาตายนั่นแหละ ข้าก็เลยอยากลองเสี่ยงดวงดูหน่อยเซี่ยเฉียวถอนหายใจดูถ้าข้าจะโชคไม่ดีเท่าไรยังต้องลองไปดูที่บ้านเขาอีกทีไม่รู้ว่าเขาถูกฝังไปแล้วหรือยัง นางยังขอให้วิญญาณตนอื่นช่วยเป็นหูเป็นตาแทนนางด้วยแล้วเช่นกัน หากพวกเขาพบวิญญาณของคนที่ตายในเมืองพร้อมกับปิ่นปักผมในอ้อมอกคนนั้นก็น่าจะมาบอกนาง คดีของหยวนหลิงอินตอนนี้ดูเหมือนจะสืบจากคนเป็นไม่ได้แล้ว อย่างแรกเลยก็คือไม่มีใครเห็นโจรที่เป็นคนมัดตัวพวกนางโจรพวกนั้นหนีไปอย่างรวดเร็วนอกจากปิ่นปักผมและผ้าเช็ดหน้านี้แล้วพวกเขาก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินอื่นใดไปอีกเพียงแค่หลบนิ่งอยู่ในบ้านไปสักระยะหนึ่งเรื่องนี้ก็จะผ่านพ้นไปแล้ว ดังนั้นนางจึงได้แต่ต้องถามเอาจากคนตาย การสอบปากคำคนตายนี้ทำได้ง่ายกว่าคนเป็นมากนัก เมื่อมีเจ้าเสวียนจิ่งและโจวเว่ยจงติดตามมาด้วย นางก็ทำงานสะดวก ผู้ชายสองคนนั้นสืบหาบ้านคนตายจนพบโดยนางแทบไม่ต้องเปลืองแรงอะไรเลย เดิมทีเซี่ยเฉียวคิดว่ามันคงจะยากสักหน่อยแต่นึกไม่ถึงเลยว่านางจะได้พบกับวิญญาณตนนั้นในบ้านของเขาทันที นางคิดว่าก่อนที่คนผู้นี้จะทำร้ายพวกหยวนหลิงอินเขาจะต้องได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่างแน่ถ้าหากเขาเพิ่งจะได้เงินมาแต่ต้องมาตายทั้งที่ยังใช้ไม่หมดจิตใจของเขาจะต้องไม่สงบแน่จึงอาจจะยังรีรอไม่ยอมไปจากโลกมนุษย์ นึกไม่ถึงว่านางจะเดาถูก นางมองเห็นวิญญาณผู้ชายที่มีปิ่นปักผมรูปผีเสื้อสองชิ้นปักอยู่บนหัวของเขามีผ้าเช็ดหน้าสีขาวปักลายดอกไม้อยู่ในอกเสื้อของเขาและจ้องมองตรงไปที่ตำแหน่งหนึ่งของลานบ้านมันดูน่ากลัวทีเดียว เห็นแล้วหรือเจ้าเสวียนจิงถาม เซี่ยเฉียวพยักหน้า บ้านนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่เลยลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า พอเซี่ยเฉียวพูดจบนางก็ลงจากรถม้าและเดินเข้าทันที ส่วนเจ้าเสวียนจิงก็ฉวยเอาตะกร้าไม้ไผ่ของนางติดมือไปด้วย เซี่ยเฉียวหันไปมองเขาและอดที่จะมีความสุขไม่ได้ น้อยครั้งนักที่จะได้เห็นราชทายาทถือตะกร้า เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณหนีไปเซี่ยเฉียวจึงแปะยันสีเหลืองแผ่นหนึ่งไว้ที่ประตูก่อนแล้วจึงเข้าไปในบ้าน มันเป็นเรือนไม้ล้อมรั้วหลังหนึ่งที่หลังคาเตี้ยมากข้างในบ้านก็ทรุดโทรมอย่างยิ่งและมีกลิ่นอับแปลกๆดูเหมือนว่าชายผู้นี้ไม่มีภรรยาไม่มีลูกไม่มีพ่อและแม่แล้ว หลังจากที่เซี่ยเฉียวเข้าไปในเรือนแล้วนางก็ไม่ได้รีบร้อนเอ่ยคำพูดอะไรแต่กลับหยิบพลั่วเล็กๆออกมาแล้วเริ่มขุดตรงตำแหน่งที่วิญญาณกำลังจ้องมองอยู่ วิญญาณตนนั้นร้อนใจขึ้นมาแล้ว นั่นมันของข้านะ พวกเจ้าเป็นใครกันน่าจะมาขุดเงินของข้าได้ยังไงข้าไม่อนุญาตให้พวกเขามาแตะต้องของของข้า พวกเจ้ามันหัวขโมยนี่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ ตอนที่656ใช้เงินแทนข้า เสียงนั้นดูเหมือนจะเอาเรื่องแล้วแค่ตะโกนยังไม่พอยังเอื้อมมือออกไปบีบคอเซี่ยเฉียวด้วย แต่ชั่วขณะที่เขาสัมผัสเซี่ยเฉียวมือของเขาก็ระเบิดจนเด้งกลับออกมาทั้งยังถูกแผดเผาจะเกิดรูใหญ่ๆวิญญาณนั้นมึนงงไปหมดดวงตาของเขาก็แดงก่ำขึ้นมาทันทีข้าตายไปแล้วพวกเจ้าก็ยังจะรังแกข้าอีก หลังจากนั้นไม่นานนักเซี่ยเฉียวก็หยิบห่อผ้าห่อหนึ่งขึ้นมา เมื่อลองเปิดดูก็พบว่า เงินตั้งมากมายขนาดนี้เชียวดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะจ่ายไม่น้อยเลยเจ้าเสวียนจิ่งยิ้มไปไม่ถึงดวงตาน้ำเสียงของเขาก็ฟังดูล่องลอย น่าเสียดายที่ไม่สามารถใช้เงินที่วิญญาณกำลังจับจ้องเฝ้ามองอยู่ได้ตามอำเภอใจ มันจะโชคร้ายเซี่ยเฉียวถอนหายใจ หลังจากนางพูดเช่นนี้วิญญาณก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งใช่แล้วเอาคืนมา มันเป็นของข้า จริงอยู่ที่ของเป็นของเจ้า แต่เจ้าได้เงินนี้มาได้อย่างไรบอกข้ามาเสียดีๆแล้วอีกประเดี๋ยวข้าจะเผากระดาษเงินไปให้เจ้าจู่ๆเซี่ยเฉียวหันกลับมาและยิ้มน้อยๆให้กับอากาศที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยเงินนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้าและคนตายก็ต้องใช้เงินของคนตายเจ้าไม่มีญาติ ดังนั้นแม้แต่คนที่จะเผากระดาษเงินไปให้เจ้าก็ไม่มีเลยสินะ วิญญาณชายดูตะลึงงันไปเล็กน้อยและไม่ตอบสนอง เขาขยับไปมาเล็กน้อยและพบว่าดวงตาของคนผู้นั้นกำลังจ้องมองมาทางเขาไม่โดยไม่ละสายตา นางมองเห็นเขาได้ คนที่เคยทำชั่วอย่างเจ้าต่อให้ลงไปประโลกแล้วก็จะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอนหากไม่มีกระดาษเงินเอาไว้ใช้เลย ก็คงจะต้องอยู่อย่างยากลำบาก ดังนั้นเจ้ายอมตกลงเสียดีๆกว่ามิฉะนั้น เซี่ยเฉียวหยิบเย็นออกมาหนึ่งแผ่นข้าจะทำให้วิญญาณของเจ้าแตกสลายไปเสียเลย เจ้าเสวียนจิ่งยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ลองดูท่าทางอวดดีของปรมาจารย์สิไม่มีตรงไหนที่ไม่น่าดึงดูดใจเลยสักนิด เจ้าเผาเงินกระดาษข้าได้หรือข้าพูด เจ้าถามอะไรข้าก็จะตอบทำไมต้องข้าด้วยข้าไม่ได้บอกเสียหน่อยว่าจะไม่ให้ความร่วมมือวิญญาณนี้เข้าใจอะไรง่ายๆอย่างยิ่ง หลังจากที่เขาตายไปแล้วก็ได้พบกับวิญญาณตนอื่นมาไม่น้อย วิญญาณตนอื่นบางตนมีฐานะร่ำรวยมากและครอบครัวของพวกเขาก็จะเผาของกินของใช้มาให้ เขายังเคยไปเมืองผีด้วยแต่เขาไม่มีเงินที่จะซื้ออะไรได้เลย เขาไม่มีอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นเขาจึงกลับมาที่บ้านและจ้องมองเงินทองที่ตนเองหามาได้เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขารู้สึกไม่เต็มใจจริงๆเขายากจนมากว่า20 ปีแล้วทุกคนก็รังแกเขาก็เลยทำความชั่วครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้เงินมาเดิมที่เขาอยากแต่งงานเมื่อหาเงินมาได้แต่พริบตาเดียวเขาก็ตายแล้ว เขาตายอย่างแปลกประหลาดโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร วิญญาณตนนี้ค่อนข้างว่าง่ายซึ่งเป็นสิ่งที่เซี่ยเฉียวไม่คาดคิดมาก่อน ดังนั้นนางจะมีท่าทีสุภาพขึ้นเล็กน้อย เจ้าเป็นหนึ่งในพวกคนที่มัดหญิงสาวสองคนจากตระกูลหยวนและตระกูลต่งในวันนั้นใช่หรือไม่บอกข้าทีหน่อยว่าใครร่วมมือกับเจ้าบ้างและใครเป็นคนขอให้พวกเจ้าทำเรื่องนี้ ที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้ทางการสืบคดีได้เก่งขนาดนี้เลยหรือสามารถสื่อสารกับวิญญาณอย่างข้าได้ด้วยเลื่อมใสๆผู้ชายคนนี้ออกจะเป็นคนไม่กลัวอะไรเลยอยู่บ้างเรื่องนี้ไม่ยากแต่เจ้าจะต้องทำความปรารถนาของข้าให้สำเร็จก่อน พูดมาเซี่ยเฉียวฟังวิญญาณเหล่านี้สร้างเงื่อนไขมาจนเคยชินเสียแล้ว เมื่อคนที่ตายไปแล้วพวกนี้ล้วนต่างก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นเมื่อได้พบคนที่สามารถมองเห็นพวกเขาได้อย่างนาง ข้าไม่อยากเอาเงินก้อนนี้ไปทำบุญเจ้าช่วยใช้มันซื้อของแทนข้าหน่อย แน่นอนว่าจะต้องซื้อตามที่ข้าบอกวิญญาณเอ่ยอย่างรวดเร็ว ใช้เงิน เมื่อได้รับอนุญาตจากวิญญาณแล้วจะใช้เงินส่วนนี้ก็ไม่เป็นไร ตกลงเซี่ยเฉียวไม่ปฏิเสธ วิญญาณพ่นลมหายใจออกมาจากนั้นก็คอยติดตามเซี่ยเฉียว เซี่ยเฉียวเองก็ไม่กลัวว่าเขาจะหนีไปหากวิญญาณที่ทำข้อตกลงกับนางกล้าผิดคำพูด แม้นางจะต้องขุดดินลงลึกไป3 ฉื่อ นางก็ต้องขุดวิญญาณออกมาให้ได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ